ในยุคสมัยที่ความร่ำรวยและความยากจนอยู่คนละขั้วของโลกเดียวกัน มีเศรษฐีผู้หนึ่งชื่อว่าเซอร์เฮนรี่ ผู้มีทรัพย์สินเพียบพร้อมทั้งเงินทองและยศถาบรรดาศักดิ์จนไม่อาจหาอะไรมาเปรียบได้ แต่เขาแล้งน้ำใจ ไม่เคยแบ่งปันหรือช่วยเหลือผู้อื่นเลยสักครั้ง เขามั่นใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างสามารถซื้อได้ด้วยเงิน ในทางตรงกันข้าม ในหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากปราสาทอันหรูหราของเซอร์เฮนรี่ มีชายชราผู้ยากจนชื่อว่าโทมัส แม้จะไม่มีแม้แต่เงินพอที่จะซื้ออาหารมื้อถัดไป แต่เขามีจิตใจที่งดงาม มักให้ความช่วยเหลือเพื่อนบ้านและแบ่งปันสิ่งเล็กน้อยที่เขามีอยู่กับผู้ที่ต้องการมากกว่า วันหนึ่ง เซอร์เฮนรี่ตัดสินใจที่จะสร้างสวนสาธารณะใหญ่หลังปราสาทของเขา เพื่อเพิ่มความสง่างามและให้คนอื่นๆ ได้เห็นถึงความร่ำรวยของเขา แต่เขาปฏิเสธไม่ให้คนยากจนเข้าไปในสวนของเขา โทมัสถึงแม้จะถูกห้ามไม่ให้เข้าไป แต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกโกรธเคือง เขายังคงดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขด้วยการช่วยเหลือผู้อื่นตามความสามารถ เมื่อเวลาผ่านไป เซอร์เฮนรี่เริ่มรู้สึกโดดเดี่ยวและไม่มีความสุข เงินทองและสวนสวยที่เขามีไม่สามารถนำความหมายมาสู่ชีวิตของเขาได้ เขาเริ่มสังเกตเห็นความสุขที่โทมัสมีแม้จะอยู่ในสภาพยากจน สุดท้ายเซอร์เฮนรี่ได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญในชีวิต เขาตัดสินใจเปิดสวนสาธารณะของเขาให้กับทุกคนโดยไม่คำนึงถึงสถานะทางสังคม และเริ่มใช้ส่วนหนึ่งของความร่ำรวยของเขาเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ในหมู่บ้าน เซอร์เฮนรี่เริ่มรู้สึกได้รับความเคารพและความรักจากชาวบ้าน ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้คือ ความมั่งคั่งและความสำเร็จทางวัตถุไม่สามารถซื้อความสุขและความรักได้ ความสุขที่แท้จริงมาจากการแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ว่าสถานะทางสังคมจะเป็นอย่างไรก็ตาม จิตใจที่งดงามและการมีน้ำใจเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด